สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูเด็กๆของชีลองฟาร์ม วันนี้ก็จะเป็น หมูป่า วันนี้ช่วงเช้าๆนะคะ เรา รำหมดเรายังไม่ได้ให้ อันนี้เราปล่อยไว้กับแพะเลยนะคะ ปล่อยกับแพะ ปล่อยแล้วทีนี้จะมีปัญหา ตอนนี้เราปลูกหญ้า เนเปียของเรากำลังสวยเลย ทีนี้นะคะ นี่ จมูกเขานี่ จมูกนี่ จมูก จมูก ทางอีสานก็ว่าดังเว่อร์เวอร์เขานี่แหละค่ะ แข็งมาก ไปคุ้ยเขี่ยไปขุดไปดัน หญ้าแพงโกล่า เอ้ย หญ้าเนเปีย หญ้าอะไรต่างๆของเรา แย่เลยนะคะ ตอนนี้ นี่นะคะ เราก็ปล่อยไปกับแพะกับแกะของเรา นี่เราเลี้ยงไว้ที่ตัวผู้กับตัวเมีย อนาคตพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ของเรา ตัวนี้ก็จะเป็นตัวผู้ อันนี้จะเป็นตัวเมีย ตัวเมียหางจุกตูด อัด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  อันนี้เขาก็จะเป็นเพื่อนเล่นกับ เด็กหญิงมั่งมีของเรา นี่เขาจะเล่นกันมากเลย ถ้าเรียกเขาก็จะมา เรียกอัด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 นั่นอัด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 ตอนนี้หิวหิว เราจะไม่ได้ให้อาหารเพราะวันนี้เราจะเอาเขาเข้า ในคอกของเขานะคะ ในคอกก่อนไม่ไหวแล้ว ของเราเสียหายเยอะเลยตอนนี้อัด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 ได้กินหัวอาหารเราให้ อันนั้นเราให้หัวอาหารวัวน้อยของเรา ตัวนี้แม่เขาไม่ค่อยให้กินนมเห็นไหม เดี๋ยวซูมให้ดูนี่ เราให้อาหารวัว หัวอาหารวัว อัดอัดอัดอย่าไปยุ่ง อันนี้เริ่มได้กิน อันนี้เขาจะเล่นกันนะคะ ตอนเช้าตอนเย็นหรืออะไรเขาจะวิ่งไล่กัน เดี๋ยวเราจะเอาเข้าคอกกันแล้ว ไม่ไหวหญ้าในเปียเราแย่เลย อุตส่าห์ปลูกได้กำลังสวยงาม จมูกของเขานี่แหละ ไถนาอย่างดีพรวนดิน เดี๋ยวเราจะพาไปดูที่เขาจัดการไว้ ดินทำพรวนดินไปเยอะ นี่ มั่งมี มี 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 มั่งมีมา จัดการออดเลย การออดเลย ออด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 นี่ ออดออดออด อย่าไปหัวอาหารงัวเนี่ยได้กินอ่ะ เออ ไปไป ไปอะไปได้กินข้าวแล้วบ่ ออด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  เอาเอามาให้มันได้กินอัดอัดอัดมา อัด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 แล้วแล้วแล้ว ได้กินเข่าขาวเดี๋ยวซะละอัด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 มาแล้วมาแล้วมา มันอยากเริ่มอยากทับแล้วตัวแม่ขึ้นคมตัวผู้ อืมอัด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  ไป ไปเลยยกไปยกไปเลยมันน้ำเจ้าละ อัดอัดอัดไป นี่นะมันจะเล่นกันแบบนี้ นั่นนั่นเห็นไหมเห็นไหม ไปเราจะเอาเข้าคอกแล้วหญ้าของเราเสียหายหมดเลย กำลังปลูกกำลังงาม เอาเข้าคอกไว้แล้ว เอาเข้าหลายรอบแล้วแต่ทีนี้เขาก็ออกมา เดี๋ยววันนี้เราจะเอาเข้าสำเร็จไหม หญ้าเรากำลังงามมันจัดการหมดเลย อันนี้เด็กเด็กสร้างของเราเหมือนกัน น้องๆวัวของเรา บามันแดงส่วนมากจะเป็นบามันแดง คอกวัว นี่เรามาดูคอกหมูกันดีกว่า เมื่อก่อนอันนี้ก็จะเป็นโรงเรือนหมูแต่รื้อสังกะสีไปใช้คอกแพะแล้ว อันนี้อันนี้อันนี้ เออเทเลยเออเดี๋ยวมันก็เข้าไป เราจะเอามันเข้าคอกมาให้กินเอาเอาเอาเดเอาเดก่อนเอาวางดักพื้นพื้นอย่างย่างเขาเนี่ยเคาะลงเนี่ยเคาะให้มันก้าวความเคาะเคาะลงเคาะอาหารลง เคาะลงเลยเคาะลง เอาเข่าโยนนะเม็ดนึงก็ได้ก้อนนึงโยนโยนให้มันขาดมันเนี่ย โยนเลยไม่ต้องเข่าหางหรอกมันเหลียวเห็น ก้อนนึงนะเดี๋ยวมันก็นำมา มันรู้จักแล้วมันไม่อยากเข้า โอ้มันอีปีนขึ้นนี่ได้บ่วะ โยนเข้ามาโยนเข้ามา โยนเขาใกล้เถอะเนาะให้มันคว่ำมากับว่า อืม
เข้าไปอย่างนั้นนะ
นี่มังมีอุ้มออกได้อยู่ดอกเป็นอย่างขังเลย
นี่
มังมีมังมีมา มีมี
ย่ำเขาไว้ก็ ย่ำมือดิน เรื่องไหนเนี่ยมัน
มังมีมาแม่ออกมาแม่มากิน อ่ะเด็กหญิงมั่งมีออกมามั่งมี มีออกมาแล้วลูกออกมาแม่ ออกได้เดี๋ยวไปที่นี่รอดมั้ง
ไม่ครับ
อ่ะอ่ะ อืมที่นี่มึง มั่งมี
เดี๋ยว
ขังคอกแล้ว ทั้งทั้งหมูทั้งหมาโอ้มีบ่ปีนขึ้นมาพี่ด้วยวะ เพราะไงนั่นว่ามันย่างขึ้นได้เลย วันนี้เรามาชม หมูน้อยอุดอุดหมูป่าเนี่ยตัวดำๆเนี่ยอะไรเนี่ย ตัวดำๆอุดอุดเนี่ย มันหมูตอนเลยมันหมูตอนเลย นี่มามานี่มา อัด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  อัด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  อัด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 มีบ้างมี